สวัสดีครับทุกท่านครับ เพลงนี้ชื่อเพลงเพื่อนเรา 3/1 นะครับ แต่งขึ้น เพื่อบรรยายถึงชื่อเพื่อนในห้องเรียนของเรานะครับ ห้องม.3/1 พ.ศ. 2525 นะครับ โรงเรียนร้อยเอ็ดวิทยาลัยนะครับ ลองฟังดูครับ ปุ ปิยบุตร คือที่สุดเพื่อนรักของเรา เก่งสุดคือเขา หัวหน้าพวกเรา ตลอดกาล เทรัตนศักดิ์ ธิติชัยหัวใจนายทหาร วุฒิชัยสำราญ อยู่เมืองนอกไม่เคยบอกใคร คุณครูกิตติศักดิ์ เพื่อนรักสกุลนายช่างใหญ่ ภาสกรคนรู้ใจจักรภพยุทธพงษ์เด่นพงษ์ แล้วมาสมใจ ประชาปรัชญาลืมไม่ลง รักษามั่นคง ชูสกุลอันทชัย จากกลานากลางอ้างว้างวราวุธอยู่ไหน ชาญยุทธคุณหมอใหญ่ คนมีน้ำใจคือสถาพร คิดฮอดนักหนา เพื่อนปัญญา ผู้จากจร น้องคมสันขอวอน นพรัตน์ประวิตรมานพ เจนผู้มีจิต ต้องหยุดคิดถึงเพื่อนปุงเฉลิมเกียรติ สอนนักเรียนไม่ให้เครียดพอศักดิ์สิทธิ์คนคิดหวานหวาน ตัวเล็กน่ารัก เพื่อนเราที่ชื่อชวาน พรศักดิ์คุณพ่อบ้านอดิศักดิ์อุดมจริน สมบูรณ์สรานยุทธการศรีรับขวา นิคมพี่จานฤพลสุพัฒน์ชัดชัย ปาริชาติวชิระ ประจวบสุรเดชผู้จากไป อีกทั้งวิชัยพงศธรสราวุธยุทธนากร สมบัติคือชื่อเก่า อีกเพื่อนเราเชิดพงบุญลา ช่วยเพื่อนไม่เคยขาด กิจชัยสมสมาน แล้วอังคณา ทำไมหายไปตั้งนาน ไม่เคยลืมสันธานเพื่อนเรารักกันตลอดไป นี่คือ3/1บอกเรื่องราวในตำนาน ผู้คนกล่าวขานคือเด็กดีมีวินัย เป็นสีสง่าของโรงเรียนร้อยเอ็ดวิทยาลัย ตั้งปณิธานต่อไป ด้วยหัวใจห้องคิงรอวอ ตั้งปณิธานต่อไป ด้วยหัวใจห้องคิงรอวอ ตั้งปณิธานต่อไป ด้วยหัวใจห้องคิงรอวอ ขอบคุณนะครับ 3/1ครับ